ช้างน้อยกับเสียงหัวเราะ นิทานก่อนนอนพร้อมข้อคิดสอนใจ เรื่อง ช้างน้อยกับเสียงหัวเราะ ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีช้างน้อยชื่อว่าเอลโล เอลโลเป็นช้างที่ไม่ค่อยยิ้ม ไม่ค่อยหัวเราะ และชอบอยู่เงียบๆคนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่ สัตว์ในป่าหลายตัวชอบเล่นด้วยกัน วิ่งไล่จับ หัวเราะร่าเริง แต่เอลโลก็เอาแต่บอกว่าเสียงหัวเราะไม่มีประโยชน์อะไรหรอก วันหนึ่ง มีนกแก้วชื่อว่าพิกโก้ย้ายมาอยู่ในป่า พิกโก้เป็นนกที่ตลก พูดเก่ง และชอบทำเสียงแปลกๆให้เพื่อนๆหัวเราะ เขาสังเกตเห็นว่าเอลโลไม่เคยหัวเราะเลย นายเคยลองหัวเราะดูไหม พิกโก้ถาม เอลโลส่ายหัว ไม่เคย และไม่เห็นจำเป็น พิกโก้จึงคิดแผน เขาเริ่มเล่าเรื่องตลกให้เอลโลฟังทุกวัน วันแรก เอลโลเฉยๆ วันที่สอง เขาหลุดยิ้มนิดหน่อย วันที่สาม เขาหัวเราะออกมาเสียงดังจนตัวโยก เสียงหัวเราะของเอลโลดังก้องไปทั่วป่า สัตว์ทุกตัวหยุดฟังแล้วพากันยิ้มตาม แปลกดีนะ มันรู้สึกเบาใจจังเลย เอลโลพูดขึ้น พิกโก้หัวเราะ ใช่แล้ว บางครั้งการหัวเราะก็คือยารักษาหัวใจ ตั้งแต่วันนั้น เอลโลเริ่มหัวเราะบ่อยขึ้น ยิ้มมากขึ้น และมีเพื่อนมากมาย เขารู้แล้วว่าเสียงหัวเราะไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างที่คิดเลย ข้อคิดสอนใจ เสียงหัวเราะอาจไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในโลก แต่บางครั้งมันคือพลังที่ทำให้หัวใจเราอบอุ่น และมีความสุขได้มากกว่าที่คิด ขอบคุณค่ะ